สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะแล้วก็เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ มาพบกับคุณครูนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะหน่วยการเรียนรู้นะคะช่วงเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปดูกันซิว่านะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกันนะคะเดี๋ยวพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วในวิชาประวัติศาสตร์ วิชาประวัติศาสตร์วันนี้คุณครูเหมียวจะมาสอนเราในเรื่องช่วงเวลาในชีวิตประจำวันกัน ช่วงเวลาในชีวิตประจำวันเราทำไมเราจะต้องรู้ล่ะคะ เพราะว่าถ้าเราแบ่งช่วงเวลาในชีวิตประจำวันได้ เราจะสามารถแยกได้ว่ากิจกรรมเนี้ยที่เราทำวันนี้อยู่ในช่วงเวลาใดใช่ไหมคะ เช่น นักเรียนรับประทานอาหาร นักเรียนถ้านักเรียนแบ่งช่วงเวลาได้ นักเรียนจะรู้ว่าเรารับประทานอาหารช่วงเวลาใด นักเรียนกำลังทำการบ้าน ถ้าเราแบ่งช่วงเวลาได้ เราก็จะรู้ว่า เวลาที่เราต้องทำการบ้านนั้นอยู่ในช่วงเวลาไหน คราวนี้เราไปดูช่วงเวลาแรกกันเลยดีกว่า ช่วงเวลาแรกเลยนะคะ ก็คือช่วงเวลาเช้าใช่ไหมคะ ช่วงเวลาเช้าเนี่ยช่วงเวลาเช้า สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเช้าคืออะไรเอ่ย ก็คือทุกคนตื่นนอนใช่ไหมคะ พอทุกคนตื่นนอนกิจวัตรที่เกิดขึ้นในเวลาเช้าก็คือนักเรียนจะ อาบน้ำแปรงฟันนะคะ แต่งตัว นี่คือกิจวัตรที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาเช้า แล้วคราวนี้คุณครูยกตัวอย่าง กิจวัตรใน1วันนะ ถ้าเกิดตอนนี้เรากำลังจะต้องไปโรงเรียน ช่วงเวลาเช้าคืออาบน้ำแต่งตัวใช่ไหมคะ และเตรียมตัวออกจากบ้านไปโรงเรียนนี่คือช่วงเวลาเช้า ต่อไปช่วงเวลาที่2ก็คือช่วงเวลาเที่ยง พอนักเรียนไปถึงโรงเรียนปุ๊บในตอนเช้านักเรียนทำกิจกรรมหน้าเสาธง นักเรียนเข้าชั้นเรียนเรียนหนังสือ พอถึงช่วงเวลาเที่ยง นักเรียนต้องทำอะไรคะ นักเรียนจะต้องรับประทานอาหาร ช่วงเวลาเที่ยงก็คือช่วงเวลาที่นักเรียนจะต้องรับประทานอาหารใช่นักเรียนรับประทานอาหารเสร็จแล้วในช่วงเวลาเที่ยงเนี่ยนักเรียนอาจจะไปซื้อขนมรับประทาน นักเรียนอาจจะไปเตะบอลเล่นในสนาม นักเรียนอาจจะไปนั่งเล่นในสวนหย่อมบริเวณโรงเรียน หรือไปนั่งเล่นบริเวณโต๊ะมุมต่างๆของโรงเรียนนักเรียนสามารถทำได้ในเวลาเที่ยงใช่ไหมคะ พอเวลาเที่ยงเสร็จแล้วช่วงเวลาถัดไปก็คือช่วงเวลาบ่าย ช่วงเวลาบ่าย พอบ่ายแล้วทำอะไรอีก นักเรียนพักกลางวันเสร็จแล้วพักเที่ยงเสร็จละเล่นเสร็จแล้วทานขนมเสร็จแล้วรับประทานอาหารเสร็จแล้ว นักเรียนจะต้องกลับมาเรียนหนังสือในห้องเรียนใช่ นักเรียนจะต้องกลับมาเรียนหนังสือในห้องเรียนนี่ก็เป็นช่วงเวลาบ่ายใช่ไหมคะ นักเรียนก็เรียนหนังสือไปเรื่อยๆเรื่อยๆ จนหมดเวลา พอหมดเวลาปุ๊บนักเรียนก็จะมีผู้ปกครองมารับกลับบ้านใช่ไหมคะ พอกลับบ้านเสร็จแล้ว ช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาเย็นนะคะ ช่วงเวลาเย็น เวลาเย็นนักเรียนทำอะไรบ้าง ก็คือถ้ามีการบ้านนักเรียนต้องทำการบ้านใช่ไหมคะทำการบ้านอาบน้ำทานอาหารใช่ไหมคะหรือนักเรียนอาจจะพักผ่อนรีแลกซ์ร่างกายโดยการดูทีวีดูการ์ตูนเสร็จแล้ว เวลาค่ำ มืดแล้วนะค่ำนี่คือมืดนะช่วงเวลาถัดไปจากช่วงเวลาเย็นก็คือช่วงเวลาค่ำพอช่วงเวลาค่ำปุ๊บเนี่ยนักเรียนก็จะเตรียมตัวเข้า นอนใช่นักเรียนนอนหลับไปแล้วใช่ไหมคะพระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยมืดเรียบร้อยแล้วเวลาผ่านไปผ่านไปจนพระอาทิตย์ขึ้น วันขึ้นใหม่อีกวันหนึ่งเป็นวันรุ่งขึ้นใช่ไหมคะเป็นวันรุ่งขึ้นก็จะกลับมาเป็นช่วงเวลาเช้าเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าช่วงเวลานะคะในชีวิตประจำวันเราจะสามารถแบ่งได้ 1. ช่วงเวลาเช้านะคะช่วงเวลาเช้า ตื่นนอนจากที่นอน ทำอะไรตื่นนอนก็ต้องอาบน้ำแปรงฟันแต่งตัวใช่ไหมคะจากนั้นไปโรงเรียนเรียนหนังสือ พอถึงช่วงเวลาที่2คือช่วงเวลาเที่ยงช่วงเวลาเที่ยงคือพักรับประทานอาหารพัก เล่นได้รีแลกซ์ร่างกายได้คือช่วงเวลาเที่ยงใช่ไหมคะจากนั้นพอเที่ยงแล้ว หมดเวลาเที่ยงนักเรียนก็จะต้องเป็นไงคะ นักเรียนจะต้องเข้าเรียนห้องในห้องเรียนในช่วงเวลาบ่ายช่วงเวลาบ่ายเป็นช่วงเวลาที่3พอเรียนไปถึง หมดช่วงเวลาบ่ายแล้วนะคะผู้ปกครองมารับกลับบ้านก็จะเป็นช่วงเวลาเย็นช่วงเวลาเย็นนักเรียนกลับบ้านไป อาบน้ำทำการบ้านใช่ไหมคะรับประทานอาหารเย็นแล้วพอถึงเวลาเข้านอนคือมืดแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาค่ำ วันนี้เราแบ่งเป็น5ช่วงเวลาคือเช้า เที่ยง บ่าย เย็นและค่ำนะคะมี5ช่วงเวลาพบกันใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ